ไายสบายดีครับพ่น้อง FC พี่ตามรายการชมกีบก้อนพาลุยบรรยากาศในตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยักผลโตกะมันนี่กะเห็ดหวานแตงแม่กินชูดิ้งน้อยกินเห็ดหวานแตงย่าแล้วกับก้อนก็จะได้ไปหาลงตอนลงลีแน่พี่น้องเอ้ยฝนตกและมือเสานี่ก็ได้แต่ว่าจะขึ้นป่ากันยังขึ้นไม่ได้อยู่เพราะผลโต๊ะผลพลักจะเลยขึ้นป่ากันนะมันนี่กะหาเห็ดตอนจ้าก่อน เฮ็ดเฮ็ดหวานแตงพี่น้องเอ้ยพูกมาละก้าตอนเชา้าเช้าตื่นตาหน้าเช้ามาแล้วก้เฮ็ดหวานแตงก่อนโอ้เด็กน้อยก้โอ้อันนี้ก้าลานชาเบ่ข้อนพี่น้องนี่เช้าติ่งน,น้องเพิ่นรจตกลิ้นพี่น้องเอ้ยบอกว่าจะไปเฮ็ดต้อนในวันนี้ได้ไปหาลุงต้อนลุงลีซะก่อน บรรยากาศตอนเช้าๆาก็คนตกรัดทางกันยังไม่ได้ได้เข้าป่าอยู่ลงตอนลงหลีเสก่อนพูดเส้นทางก็ได้หมดเลยพี่น้องเอ้ยแถวหน้าเฮือนบวคคอน,นี่เป็นห้วยไม่ละทางก็ได้รัดทางผ่าบ้านทางขึ้นป่ายังโหดกว่านี้อีกคนก็พยุกเขา้าอีชิหามือพระละบึงฝนนี้ยังวิด โถมต้นถมดีแล้วบุคคลก็จะได้ขึ้นป้าคือเก้าเหมือนเดิมพี่น้องเลยขาเพได้น้อยเห็นได้กินหวานนี่น้องเลยมีแต่ผู้ชันชันเจอผู้นึงเนี่ยจ้ายังทะรลุกอยู่ผู้นึงนะบอ ลุกมาลุกมากินหวานลุกมากินหวานพวกมาไปโอ้เด so ็กน้อยเพียบพี่น้องเอ้ยวกโคใหญ่พวกโคเด็กน้อยเด็กน้อยหลายกว่าผู้ใหญ่เคนนี้ไปไปหายไปหน้าพี่น้องเอ้ยคนต้องกลิ้ง เดี๋ยวแล้วบ่วานน่ะคุณน่ะยืนท่าชบลบอยู่เตรียมบ่วงเพื่อบ่วงมั่นแล้วบ่เนี้เฮ็ดวานแปลงกินพี่น้องเลยแปลงกันเลื่องงามห้าร้อยีละดีได้เลาวบ่วงน่ะได้แล้วบ่วงน่ะฮะไปหาบ่วงไปไปแล้วไปน้อยไปหาบ่วงเลวคุณน่ะเห็นบ่ เห็นวงบ่วงเหรอเหรอห็นยานไก่พี่น้องเอ้ยนี่อยู่เฮิร์นผลตกลินมีเพื่อกินค่าไก่กินพี่น้องเอ้ยค่าไก่กินตัวนึงไก่ดำค่าไก่กินมันนี่ไม่ได้หากินเฉลยผลทุกข์ลินน้ำตาลก็ ต้มเอาเพื่อนมดบ่านมุดก็ไม่ติดน้องเอ็น้ตำแกะเห็ดหวานแม่น้องน้ำบุญคนเห็ดหวานน้องสาวบุก่อนเป็น้องเลยเด็กน้อยทาเด็กน้อยทากินเดี่ยเปน้องเลยคือโบงเผลอโบงมัน เปิดกะเก็ดต้มหวานชูเอ็กน้อยกินมานนี่ขวดตกลิ่นเดอนนี่นะลดอนนี่นะลดช่องว่ากคนติดแ่บมาโรหมดถึงหมดเลยน้ำตาลก็ทำพิเชษ่นกับไป เคยเคยเคยเยอเหล้วแลยคุณนะทุกคนเลยครับผมครับผมโอ้อ้โหตัวคุณน่ะคุณน้อยนี่ก็เชื่อวงอีลาได้แล้วว่าวงนั่นได้แล้ววงนะได้แล้ววงเพป่นกระไดเฮ็ดเป็นชิลกมือเป็นชิลกมือก้อนมือทุกคนคุณน่ะหอนว่ะฮะคุณน้อยนี่ลงมือก้อนมือหวานเตะโอ้โหเป็นชุดนะ มาได้ทุกคนเด้อนี่เหเรียบร้อยได้คุณนะโบงลงแล้ววันนี้นับเอาพี่น้องจักจักานโบงนี่นาคุนะออแล้วย่างอีครบลวันนี้ย่างยู่มงหนึ่งช่องสาม 5 6 7พี่น้องเอ้ยเด็กน้อย7คนยังบ่ทันโลบผู้ใหญ่โอบ่พอนมีทางเฮาพี่น้องเอ้ยหนังอยู่ตะเนาะพี่อ้าตักๆๆมานี่ตักๆปลาป่าเลตักปตังเฮาปเอปมันมนีตักเจอกระตุกก่อนตักเจอกระตุกก่อนตักเยเะุกก่อนัเจอกระตุกโอ้โ ngay hồi ngay mặt là bà này <cười> <cười> tôi nói này quả mù này bà nè xe bò xe bò đi <laughs> Nha nhai có mù hoàn nào bà... nè thế thằng lại không? hù hù thằng hù พองนนแงนเช้าโอ้หลายคนท่านตักก็ได้โอ้มีหลานแน่พี่น้องเลยอย่นี้ลูกปุะค่ได้ลูกประค่อนก็ห้าคนหลานอีสองคุณน่ะชาวไทยน้อยคนเอ้ย แซ่บแยืนหมดเชียวไปไปโอ้ตักแล้วเราพี่น้องเลยบารนี้พุ่นขนาดทันระเลี้ยวทันรตักได้ไหนลูมีพุ่นอีแล้วบารนี้ไปไปไปง่ายทับย่ายทับบาร์นี่คุณเบ้าบุได้น้อยเดชกินบ่ได้น้ามูอยู่ หามาทุกคนมนีิมาแล้วพี่น้อยกินหวานแดงคุณน่ะหาทางเข้าวเก็ไม่มีทุกคนก็ได้บิ้งเอาแน่ๆจากบ้านนะไปแน่ใช่ไปก็น่าเละมามาทุกคนหวานอีสองงากินเพราะเช่นมันอีทดือยใหญ่กินแต่แตงผู้ใหญ่หัแพ้เด็กน้อยพี่น้องเอ้ยผู้ผู้น้อยก็อนนี่เฮาจุกระโต๊ะกระมู่คุณน่ะ โ,โอมมาเลยมีเฮ็ดมีเฟดบุ๊คฮึผู้ใหญ่อดน้าอีมองเฮาละเนื้อนั้งเฮาเป็นนั้งจะกินหวานยาแล้วก็ไปหาเห็ดต้นเห็ดลีก่อนพี่น้องเลยลงต้นลงหลีสิก่อนไปกับบ่อตู้พิ่นไปก็ไปเห็ดอยู่หน้าถุกนี่ Bên nào, vừa tùa nó bể bọn anh khăn bể bò. A bể mát bóng bên nào. Oh, có nơi nó ngơi. Ao lâu bài học ở ข้าเย็นกินข้าวเย็นนะเนี่ยถุงหน้าสีเขียวพี่น้องเอ้ยโอ้โหหงอนยามระดูนี่กะข้าหน้ากำลังเขียวงาม ตะแงมากเราตูอ้อย่างอีพี่น้องเลยถ้าอย่างถ้าเขาตะแพงมากอ,กอยูเก็ดนำกันสองสามถิ่มเลยเห็ดตอนก็ได้หงอน,นและหนาก็ได้แต่ว่าเห็ดบนเห็ดทอนเนี่ยยูพูดน้องเลยยูโวยพู second Yan ngo จะประกาศตัดมนันประกาศตัดกัดสารแล้วแล้วทุกคนเลยตั้งข้าวพดเท่า,า,า,พ,าพันชันสองแผ่นประกาศตัดก็นเลยแต่ว่ายังไม่ทันเอาลงอยู่ว่าฉลงมืนน่อนี้แต่กำมือว่าลงได้แล้วบอเพราะว่าน้ำไหลจังน้อยจากลายให้เรานำกันเบิง่งบดตกแห้งเมื่อคืนก็นเลยนี่เขาจะแพ่งไปแล้วบอพูดทางงูน้อยอมอแล้วดูก นี่บอ๊อฟน้อยบอน้อยโหแล้วพูน่ะไปกินข้าวแล้วพูไรฮะแม่ด้วยเทียนเหนี่เพื <arian> ่อเพื่อดังไฟไว้นี่ฮะฮะต่าถังไฟนะดังไฟไว้แต่ไม่มีคนจากคนไปเชื่อพระเทากะ ถาขามาจชก,ก่อนนี่ไปเฮ็ดอยัางเอาพานี่ก่อนอ่าโอเคทุกคนเขาน่าจะลงไปเฮ็ดก่อนแล้วทุกคนเลยพอบุคคลมาเอยนี่กับแปดมงปลายแล้วบุคคลมาอะไรกับไ,ไปเบิ่งเขาอยู่มงเฮ็ดก่อนพูดมงเฮ็ดกันทุกคนเลยไม่ได้คือเลยอยู่โฮยชายหน้าพเพื่อนทุกคนเลยกับไปเบิ่งเชก,ก่อนว่าอันเขามาหลายคนแล้วบมาเฮ็ดนี่กั หมามาพันยังพากระตาปตอน,นเห็นวนวกลไปเบิงบ้งกิก่อนไปเบิ้งยูโฮยยันขมายูโฮยละยันเอาคอยไปเห็นเพิ่นว่าเป็นยูโฮยละเสกนั่นละอยู่บนเห็ดกันตอน่ไรปลาลายทย่านเ็ด้ผู้ตายผู้โชนมุชอน,อมนอัล,อลีหนวน้อยออละเฮ้ไล่เฮ้่าป่อยอาบ่ ห่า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 น้อโนเฮ้าทงเข้าอะไไข่เห้าเลยไข่เห้าล่ะเล่นผ้าเข้าพุ่นเลยนะห่า่า่าแพกงมากแล้วเฉพาออะลงเข้าแล้วดิ เฮาหันเหมือนลิฟกายพูดไปมือหาต้านไม้เจ้ากันอืมเอาก่อนนี่นะเมื่อเอาผ้าตอนนั้นตู้ผ้านี่มันมีนั่นเลยผ้านี่ผ้าลืมก็ละพันนี่กับบ้านเะพันไหมาสางไวนี่ Manager, รรท่านแม่อะไรบ้างอันนี้นะเออตัวนี้ตัวเออตัวนี้เ่ยตัวนั้นก็ได้ช่องลำนั้นก็ได้เออมาเฉพาะตัดใช่ไหมวันนี้เหามาตัดไม้บักไผ่ที่ก่อนเั้งหมดโอ้โหตัดไใบจกไผ่ เป็นเดี๋ยวตั้งเลยตัดไม่ส่งใบที่ตอนกับมอตูนี่ใบมันก็พอได้ให้งูกินเพราะว่าฝนตกลินพี่น้องเลยภูรัตมื่ออื่นภูรละยังได้ขึ้นป่าก็ได้เมื้อนี้ลงตอนลงหลีเสียก่อน ตัดผ้านน,น,น่นวะนี่เอ้เระวังให้มันตูนชักตีนนะอึบอึบ <laughs> เอ้า ลองทับตีนึ่แห้งเท่หมหัวนีดขาเลย ไม้เราก็ได้ตัดไปไว้เชืพ่อแล้วทุกคนเลยก็หลายเต้เราตัดกันเลยนะกันดี่พ่อก็มาตัดเชือไม้ไม้เราก็ได้เมื่อเราก็ก้ชิได้บบแบะไปพูดแล้วทุกคนเลยโอ้เชิงกอไม่ไพ่นั่นล้วกลงกลางนั่นล้ว ขวบกาทีได้แบะไม้ลงไปท่าเขาพี่น้องเลยท่าเขาอยู่ทงคนละบ่อนี้ก็ได้บทเรียนตอนพละ อดตอนเคยจหอดแล้วพี่น้องเลยว่าจะหอดพี่ลูกนักข้ารถไหมกันว่าเขาเห็ดแต่โคกมันไว้แต่ยังมีท่านอัปภากระตาลงอยู่เลยน่ะมันเห็ดกันเลยอึมว่าอ้โห เอาแต่โค้งมันทะลุนะเห้ยเห็ดแล้วล่ะโค้งมันก็แต่ว่ายังมีท่านพ่อข้างนึงนี่พี่น้องเอ้ยตอนลีเขาก็ได้พ่อนก็ได้เบะมาชดหนึ่งละไหมก็ได้นะถปอถ่ายหอยนี่ล่ะนี่พวกก่อก็จะได้ไปเบะเอาไม้มาอีกชุดพี่น้องเอ้ย có máy này lạ lắm tưởng làm Na tòa có nói đây Tăm nó bắtu bên kia yang bên khao yu. kịp khâu mãi yu. Lucii ghê. We, vô we, we. We, we, we. We, ui ui We, we, we. We, we, we. We, we, we. อเคมเมื่อเพื่อนอะงานยเลยาเลยนั่งนี่ดเอ่ยไรนายเอน้ะย่กูเตมยื่มเดเฮดมันนี่เอาไปนี่ชื่อบอือปไว้กี่รเออลวกับวีเดเฮดจำเป็น้องไตอนกันเลยพอมีคนเียชีวิตอยู่บ้านนี่ก็เลยดเฮดได้เอาไม้นี่ไปไว้แต่ชือเาก็ได ไปชงสก,การา์ไปแล้วพี่น้องเอ้มาเนี้ยรูปแล้วก็ไม่ได้เฮหตุจำวันนี้เฮากาเชได้เอาไม้นี่ไปชองอีสิก่อนเลยยังมีลายไปเลยไม้ก็ยังสี่ลำวันนี้บุคคลที่เอาไปชงแล้วก็สี่แวะอัดนนหน้าเลยบุคคลหลายหน้าบุคคลก็ตรงกันข้ามมาละพี่น้องเอ้เรูปแล้วก็ไม่ได้เฮ็ดตอนมื้อวานน่ะนะอีมื้อหน้าพี่น้องเอ้ยังได้เฮ็ดกเพราะว่าอยู่ทางบ้านเฮานี่มีคน เสียชีวิตแล้วก็เลยไปได้เฮ็ดหรือว่ามีคนตายพี่น้องเอย้ยวัน่ั้นนี่เสียมาลำหน้าผ่อไมเนี่ไปสะเออเอาไปนะจงไว้ชงลำพอได้ชนหามผักกาตานั่นถือไปรับนึงกับพ่อแล้วเออเอาจงไว้ชงลำไว้หามผักกาตานั่นเนียเออเดี๋ยวพ่อยังเอาลำานึงน่ไปเอาลำเอาผู้ลําำก็ไปเลยเอาไปลำนะา,ลา,ลลาลนึงพี่น้องเอ้พอมันแบะลำานึงก่อนก็ได้

มาไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็พอดีไปเลาะไปดูน้ำหน้าทิ่ก่อนก็ได้พอฝน,กนตกเมื่อคืนนี้กับน้ำหน้าก็ไม่ได้อัดเลยก่อนก็นได้เมื่อตก้็ น่าก่ายยูนี่แล้วพี่น้องเลยตรงกันข้ามนี่เลยกับบอลเฮดเฮดตอนเฮดตรงนี่นะทุกคนเหาะดูได้หน้ากอะไรเหาะดูเสียงน้ำหูวเบาช่างเลยนะ,น,ลนะฮะช่างเลิ้งโอ้ลึกพี่น้องเอ้ยหน้าบุกบอล้วนะฮะ หงกังคงนีบ้านีโหไหลลงคืนีจกจกเลอหกังคงมอัดอัดหกังงน่ะก็ได้โอ้ขนหอยู่ขันยังใครอยู่พี่น้องเอยอันนี้หกังคึงฮูโลนกตทีาวางามทั่วชุนติทุกคนเลยเข่าหนาก็ได้เหน้าน้อยนี่นะ มาแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยจะได้มื่อสิก่อนบัดนี้เพราะว่าสิไป,ปชงสก,การเขาในพระคนครกันเลยฝนก็นมือม่อยไหมล่ะเขาตึกชรุงพี่น้องเอ้ยตกน้ำลายเขาเลยตึกชรุงชงข้นม่ได้ตึกก็ได้เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มี่พิลหลาย์พี่น้องเอ้ยว่าเยื่อต้นก็บไม่ได้เฮ็ดจำ ทางบานเฮามีคนตายแล้วก็เลยโจ๊ะไว้ซะก่อนเอาสำเร็จคลินี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ขอขโมกกรใจายลฟ์ที่เข้ามาติดตามนะครับชมพี่น้องขอป๊อกกันไหมคลิปหน้าพี่น้องเลย